J M O G อ๋อ เรื่องราวมันก็คล้ายๆเมื่อวันที่เคยผ่านจากวันที่ฝันไม่เป็นดังใจ จะพยายามกี่ครั้งไม่ให้ไปได้ไกลสุดท้ายก็ต้องล้มลงไป ผลักดันตัวเองให้ลุกขึ้นยืนอีกครั้งเรี่ยวแรงที่มีเริ่มหมดลงไปเส้นทางที่ฉันต้องเดินก็ยังอีกไกลเมื่อเธอมาจากไป ลองทำใจไปมือเธอไปแต่ก็เหมือนทำลายตัวเองอยากจะลืมเธอพยายามสักเท่าไรแต่สุดท้ายก็แพ้ใจตัวเอง หมดแล้วที่เคยได้ฝันและสู้ทนและฟันฝ่าเวลาก็ช้าแทบจะหยุดลงไป ดังคืนวันอันปวดร้าวที่ไม่ยอมจะผ่านไปจะเจอเพียงฝังลึกบาดลงในใจ Yeah ผลักดันตัวเองให้ลุกขึ้นยืนอีกสักที อ่า เรี่ยวแรงที่มีเริ่มหมดลงไป Yeah เส้นทางที่ฉันต้องเดินก็ยังอีกไกลเมื่อเธอมาจากไป ลองทำใจปล่อยมือเธอไป แต่ก็เหมือนทำร้ายตัวเอง อยากจะลืมเธอพยายามสักเท่าไรแต่สุดท้ายก็แพ้ใจตัวเอง หมดแล้วที่เคยได้ฟันและสู้ทนและฟันฝ่าเวลาก็ช้าก็แทบจะหยุดลงไป นั่นคืนวันนั้นปวดร้าวไม่ยอมจะผ่านไป จะเพียงแค่ฟันลึกบาดลงในใจแค่เพียงเธอปล่อยมือจากกันไปหัวใจก็สั่นไหวเกือบจะตาย ขอเธอได้โปรดจงอย่าไปไหน ขอเธออย่าโปรดอย่าไปไหนเส้นทางที่ฉันต้องเดินก็ยังอีกไกลเมื่อเธอมาจากไป ลองทำใจปล่อยมือเธอไป แต่ก็มันทำร้ายตัวเอง อยากจะลืมเธอพยายามสักเท่าไร แต่สุดท้ายก็แพ้ใจตัวเอง หมดแล้วที่เคยได้ฝันและสู้ทนและฟันฝ่าเวลาก็ช้าแทบจะหยุดลงไป นั่นคืนวันนั้นปวดร้าวไม่ยอมจะผ่านไป จะเจอเพียงเธอบาดลึกลงในใจ เส้นทางที่ฉันต้องเดินก็ยังอีกไกล เมื่อเธอมาจากไป yeah.